สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
คุณแม่สุดแซ่บดิว อริสราที่ยืนหนึ่งเรื่องความสวยเป๊ะจนถูกยกให้เป็นไอดอลของสาวๆทั่วประเทศ ออกงานแรกในรอบปีกับงาน Barbara Becca The Iconic Beauty Lunch พร้อมครองตำแหน่งพรีเซนเตอร์แม่มดบาบาร่าต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ที่เปิดมาพร้อมกับแป้งพับบาบาร่าสูตรใหม่ Barbara Becca ยู วี Two Way Powder Cake ที่เนื้อแป้งละเอียดบางเบา ปกปิดริ้วรอยให้เรียบเนียน ปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอ ติดทนนานไม่เป็นคราบ กันน้ำกันเหงื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้องกันแสงแดด ยู วี เอ และ ยู วี บี ด้วย เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวก โดยเนื้อแป้งมีคุณสมบัติที่ช่วยกระจายแสงให้ผิวหน้าดูสว่างกระจ่างใส ผิวดูไบรท์มีออร่าทันทีที่ใช้ แถมยังเพิ่มการบำรุงด้วยวิตามินซีจากไวท์กราฟฟุสและวิตามินอีช่วยบำรุงผิวให้ขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติ โดยงานนี้ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ณ ลานอีเดน หนึ่ง ชั้น หนึ่ง แอท เซ็นทรัลเวิลด์
รู้สึกดีเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สองแล้วใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวแป้งเขาเนี่ยก็พัฒนาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเรา happy กับมัน
จริงๆแล้วสำหรับผลงานต่อไปก็อยากให้ทุกคน อดทนรอกันอีกนิดนะครับแล้วก็ไม่นานเกินรอแน่นอนครับแล้วก็ ติดตาม official ของเราได้นะครับ ไซน์ครั้งแรกของ PROXIE ครับ
ไม่ใช่ค่ะคือตัวใหม่สูตรใหม่ของเขาอะค่ะ ก็
เป็นโอกาสให้แฟนๆมาเจอตัวจริงใช่ไหมครับได้ใกล้ชิดกับพวกเราครับแน่นอน
ได้พัฒนาที่ยุโรปแล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศที่เมืองไทยก็เลยได้ใช้ใช่มันง่ายตรงที่
อ่าจะมีอะไรในงานบ้างครับ spoil อะไรบ้าง
สำหรับเราจะเจออะไรกันบ้างในงานก็อยากให้ทุกคนแบบ
เวลามันไวขึ้นเพราะว่ามันตลับเดียวจบ คือไม่ต้องมานั่งแบบ base เอย
รอติดตามกันดีกว่าครับ
ติดตามสนุกแน่นอนแล้วถ้าเกิดใครอยากจะไปร่วมงานต้องทำยังไงบ้างครับ
รองพื้นเอยอะไรเอยแล้วก็ แป้งอันเดียวจบไปเลยเนียนกริบสวย ใช่ใช่ค่ะก็คือมีสูตรใหม่
Limited Edition ครับผมก็คือเป็น
มีแบบสารสกัดต่างๆที่แบบช่วยบำรุงผิวให้อีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
merchandise เพลงคนไม่คุย ในรีโมทของเรานั่นเองครับผมก็ สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ
ท่านอื่นๆฝากผลงานได้เลย
สำหรับสาวๆนะคะที่อยากง่ายอยากสะดวก
ครับแล้วก็วันวันที่ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับ
อยากทั้งบำรุงเอยหรืออะไรเอยด้วยก็นี่เลยค่ะบาบาร่าเบก้านะคะตลับเดียวจบค่ะ
ก็จะมีภาพยนตร์ที่ผมและ PROXIE เล่นครับชื่อเรื่องว่า My Tempo เราไม่คุยด้วยครับผม